เช้าอ่อนๆในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา เด็กชายต้นตื่นมาพร้อมความฝันอยากเก่ง อยากสำเร็จเร็วกว่าใคร ต้นเห็นเพื่อนทำของเล่นไม้ขายได้ จึงรีบลงมือทำทันที โดยไม่คิดให้รอบคอบ เพราะความรีบจึงทำให้ไม้แตก ทำให้ของเล่นพัง ต้นได้แต่นั่งถอนหายใจ ตาเพิ่มนั่งเหลาไม้ใต้ต้นไผ่ ทำช้าแต่มั่นคงทุกจังหวะ ตามเพิ่มได้บอกต้นว่าจำไว้นะหลาน ช้าช้าได้พร้าเล่มงาม งานดีไม่หนีความอดทน ต้นเริ่มฝึกใหม่ ค่อยๆทำทีละขั้น แม้จะช้าแต่เต็มไปด้วยสมาธิ วันหนึ่ง มีพ่อค้ามาในหมู่บ้าน ต้นพร้อมแล้วที่จะนำผลงานออกมา คราวนี้ต้นไม่ลังเล เขานำของที่เตรียมไว้อย่างดี ออกขายทันที ของเล่นขายหมด ต้นยิ้มกว้าง รู้ว่าความอดทนพาเขามาไกล ตั้งแต่นั้นมา ต้นจำไว้เสมอว่า รู้จักรอเมื่อควรรอ และรีบเมื่อถึงเวลา